ขายกล้วยอบสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องไปขายที่ตลาดนะไม่ต้องไปเช่าหน้าร้านต้องไปเช่าพื้นที่ เพราะว่าตอนนี้สมัยนี้ก็คือต้องประหยัดนะคะ มีวิธีการยังไงก็คือนะมีวิธีการยังไงนะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก็คือการขายออนไลน์นะโพสต์ลงไลน์ของเราไลน์กลุ่มในหมู่บ้านหรือไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวในเพจนะคะก็สามารถขายได้หรือวิธีการบอกต่อนะคะ วิธีการบอกต่อให้เพื่อนๆเอ้ยฉันมีกล้วยขายนะทุกคนอันนี้เราก็เป็นการบอกต่ออีกไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับแม่บ้านว่าฉันจะโพสต์ขายยังไง ฉันจะมีวิธีการขายยังไงจะเริ่มยังไงนะคะ ให้เริ่มจากที่บ้านเราเลย เริ่มจากที่บ้านเราเลยนะ เรามีกล้วยเราก็ทำไปนะ พอทำเสร็จเราก็โพสต์ขาย ฉันมีกล้วยขายนะจ๊ะทุกคนนะคะ เป็นวิธีการบอกต่อนะเพื่อนจ๋านะ ฉันมีกล้วยขายนะ เธอรู้หรือยังนะช่วยอุดหนุนฉันหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ กล้วยแบบไหนขายดีที่สุดจ้าทุกคนนะคะ กล้วยแบบไหนขายดีที่สุดก็คือจะเป็นกล้วยธัญพืชนะคะ กล้วยธัญพืชจะขายดีกว่าใครเพื่อน ขายดีกว่ากล้วยหนึบนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดเป็นสายสุขภาพเขาก็จะชอบกินแบบพวกเมล็ดธัญพืช เมล็ดทานตะวันฟักทองถั่วงาอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือจะชอบแบบนั้น แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ชอบนะทุกคนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ชอบก็คือพวกที่เขาไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ ไม่ต้องใส่ธัญพืช ไม่ต้องใส่อะไรฉันอยากกินแบบนั้นนะคะ ก็คือเป็นพวก สูงวัย <laughs> สูงวัยอายุประมาณ 60-70 นะแม่ ถามว่าทำไมแม่ชอบเรื่องเขาบอกว่าเขาเคี้ยวไม่ไหวนะคะเขาเคี้ยวไม่ไหว นี่ก็ขึ้นอยู่กับวัยนะคะ ขึ้นอยู่กับวัยว่าเราจะขายกลุ่มไหนนะคะ ที่แบบพวกสูงวัยจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ชอบเคี้ยวในเรื่องของธัญพืช เพราะว่าเขาเคี้ยวไม่ไหว ฟันเขาไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะกินแบบรสชาติแบบธรรมดาธรรมชาติ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราจะเลือกว่าเจาะจงประเภทไหนที่เราจะขายนะคะ เราก็ค่อยๆเทสตลาดไปนะคะ ทุกคนเทสตลาดไปแล้วเราพอเรารู้ว่าตรงนี้ขายกลุ่มนี้ได้เยอะกว่าขายกลุ่มนี้ได้ประมาณนี้เราก็มาวิเคราะห์นะคะว่ากล้วยที่เราจะเอามานะคะ จะทำเป็นตัวใส่ธัญพืชเยอะหรือว่าจะใส่แบบเป็น original ไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็ไม่ต้องสุกเยอะนะคะ ไม่ต้องสุกจนเละนะ เพราะว่าเรื่องน้ำตาลเนาะก็มีผลนะคะแต่ทีนี้ก็มีคนถามเข้ามาว่าอ้าวแม่จ๋ากล้วยเนี่ย กินเป็นอาหารหลักได้ไหมกล้วยกินเป็นอาหารหลักได้ไหม ทุกคนกล้วยเนี่ยมันเป็นอาหารแบบกินเล่นนะ เป็น snack นะว่างก็กินนะว่างแบบอยู่ว่างๆเพลินๆก็หยิบขึ้นมากินนะจะกินแทนข้าวเพื่อลดน้ำหนักอะมันไม่ได้ช่วยอะไรเด้อการกินอะไรก็แล้วแต่เอาแต่พอเหมาะนะคะ พี่ยุไม่ได้แบบอยากขายเธอแบบเธอซื้อไปเยอะๆเพื่อแบบจะได้แบบจะได้ไปกิน แต่ว่ามันกินเยอะก็ไม่ได้นะ มันเป็นอาหารแบบว่างอาหารจัดเบรกแบบกินเพลินๆดูหนังคุยกับเพื่อนหรือว่าไปวิ่งเล่นอะไรประมาณนี้ไปวิ่งไปออกกำลังกายอะพักผ่อนแล้วก็กินสักหน่อยอะไรเนี้ยมันกินแทนอาหารหลักไม่ได้เลยทุกคน แล้วจะกินอันนี้เพื่อลดน้ำหนักอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าสารอาหารต้องครบ5หมู่นะคะ <laughs> นะ อันนี้ก็แอบกระซิบไว้นะ ไม่ได้กินแทนข้าวนะทุกคนนะ